ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแจ่มกันซิ่งนะครับวันนี้ มาหาเซแม็กนะครับเซแม็กโอ้อันนี้อันนี้ไม่ใช่เซแม็กนะ อันนี้เสพติดรถซิ่งครับ วันนี้ครับครบทีมครับครบทีมมาครบทีมเลย อ่าอันนี้ก็รอไปเอาหินนะครับรอไปเอาหิน ก็ยังไม่ต่อลูก อ่าเซแม็กมาแล้วมา
เดี๋ยวเปิดไม่ได้
ปิดปิดประตูบ้านดิ
อ่ะ
เอ้า
มึงล็อกไว้นี่ ขากล้อง
เออ
ล็อกไว้นี่
ก็วันนี้เราจะไปเอาหินนะครับ เฮ้ยมึงปิดบ้านก่อนเหรอ เฮ้ยมึงมึงปิดบ้านอ่ะ อ่ะตอนอยู่ตรงไหนเราตะวันเนี่ยเมื่อนี้ เออถ่ายถ่ายถ่ายต่อลูกถ่ายเถอะเลย
โอ้ยจะตายหากันหมดเลย
ครับเฮ้ยวัวหน่อย ถ่ายต่อลูกเลย เน่เมื่อนี้
เดี๋ยวให้มันอ่านก่อน
ฮะ เออ ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ ยังไม่อ่านสัตว์สบานเลย โอ้หนวกหูพี่ใหม่เลย รีวิวตู้เย็นครับเนี่ยมีแต่ไข่
โอ้ ขนาด
ไข่ น้ำ ว้าไอ้บักบักอันนี้มันตั้งแต่โดนเลยนี่มึงก็บ้าถิ่มวะ
ไหน
เนี่ยบักบักชีดไอ้ยังวะเออบักบักหุ้งไหม ตู้เย็นไม่มีอะไรนะครับก็ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีอะไรครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรแค่เลย นี่ก็เสื้อผ้าเขานะเนี่ยตู้เออเออเออ
โอ้ มึงสิรีวิวเบิร์ดเลย
อะไรเนี่ย รีวิวสิรีวิวบ้านเพื่อนหน่อย
เนี่ยได้เก็บของอยู่
ก็วันนี้เราจะไปเอาหินนะครับไปเอาหิน ไปเดี๋ยวพาผมพาไปดู เดี๋ยวพาไปไปโรงโม่เลยครับ ก็มาถึงโรงโม่แล้วนะเนี่ยนี่อันนี้ก็โรงโม่เขาอังคารนะครับเขาอังคาร อ่าอ่าแม็กก็กำลังลงไปไปซื้อหินเนี่ยไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วนู่นไปแล้ว ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ รอนะครับรอปรับกล้องอยู่ เพื่อนรัก เพื่อนครับเพื่อนเพื่อนกันเพื่อนกันครับแล้วก็ไอ้แม็กวันนี้มามาครบครับมาครบทีมสามคน ก็เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในด้วยนะ
เนี่ยคันนี้
คันนี้นะ
คันนี้
โอ้คันนี้
รอบตัดเลย เนี่ยครับคันนี้ครับ เอ่อ เอฟ เอ็ม สอง พี นะครับสามร้อยแปดสิบ
เฮ้ยสามร้อยแปดสิบเหรอ
ใช่แล้วเบิ้ลรอบตัดนะครับรอบตัดรอบตัด
ตัวนี้นะ อืม
แต่รถผมทำไม่ได้ครับถ้าสามสี่สี่นี่เห็นอะไรเลย
แต่ตัวนี้คือสามแปดนะเมื่อกี้
อันไหนอ๋อก็สามแปดของกูสามสี่
เอ้ยมึงฝามึงมึงฝามึงฝากับโรงหนาคันนี้ รถไฟคันนี้
อะ
มีแต่คนหินใหญ่เดียวมันมันบ่นี่
อู้ พังเบิดครับเออ
เออเนี่ยกลัวไม่รอดดอกไม่กลัวกลัวกลัวไม่รอดดอกเด็กมึงดูดิฝาข้าง
เมื่อวานเมื่อวานคันนี้ โอ้
<laughs> หลุดออกมาแล้วเนี่ย
ฝาขัง กูนึกว่ารถเก็บขยะ
เออนึกว่าอะไรวะ
มันเกิดเกินไป บางที
no
หินใหญ่มันสีร่วงอยู่เราไปเชื่อมไป อันตรายดิ
ร่วงไอ้แท่นี่หอดบ่บุรีรัมย์นี่บางบางสิเนี่ยถึงไหมเนี่ยผมว่าไม่ถึงหรอก <laughs> น่าจะได้อีกเที่ยวหนึ่ง ไปขึ้นตะช่างแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมมาไปดูแมคโคร
มันก็ว่ามีสาระเนี่ย
นี่ครับเราก็มาถึงแล้ว ใส่หิน หินใหญ่นะครับนี่ โอ้ กระบะ <laughs> กระบะพังอีกแล้ว โอ้ ใหญ่นะครับหินนี่ นี่ก็บรรยากาศนะครับยามสายๆนะครับสายๆ ก็มาแต่เช้าแล้วครับแล้วก็ สายๆก็ออกมาเอาหินนะครับ โอ้หินใหญ่ครับ
มีขยะ
เออก็เข้านั่นแหละ เหี้ยบุบเลยกระบะกระบะบุบเลย โอ้กระบะบุบหมดเลย
ไอ้เย้ย
ใส่ที่กระบะแทบพังไหวเมื่อเมื่อกี้อะกระบะบุบเลย
บ้านแทบทะลุ
เห็นจากกระบะทะลุอีกแล้วมึงอ่ะ โอ้ มีแต่ใหญ่ๆเลยครับ
ไม่เหลือไง
ลงลง
กระบะสามเมตรมันสูงอ่ะ
เออ
มันเลยต้องวิ่งสูง
ใช่กระบะสามมิตรมันสูงนี่แต่แต่ถ้าถ้าเป็นข้อเกษตรเนี่ยโอ้โหน่าจะทะลุเลยเนาะข้อเกษตรอ่ะสูงสูงเออ
ไอ้
โอ้หินใหญ่มากครับ โอ้
เอออุ่นแล้ว
ลงลงทีกระบะแทบพังไอ้ลงลงรอบรอบแรกอ่ะไอ้นั่นน่ากลัวไอ้รอบสองรอบสามไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ โอ้
ลูกพี่มันใส่
มีแต่ใหญ่ๆเลยครับนี่ดู
เนี่ยรอบนี้ใหญ่
โอ้โห ใหญ่มาก
เนี่ยรอบนี้ใหญ่ใหญ่มากมากเลยนะ
ก็ลงที่กระบะแทบพังครับ โอ้ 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 อันตรายนะครับนี่อันตรายนะ
ไปไหนไกลเลย
โอ้ ใหญ่ครับใหญ่หินใหญ่กระบะก็ผุด้วย กระบะกระบะก็เริ่มผุแล้วครับ ก็หินมิเตใหญ่ เสียแม็กถึงกับสายหัวเลย <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว แต่จำเป็นครับต้องวิ่งจำเป็นต้องวิ่งก็เลย ก็ต้องทนเอาแล้วครับเพราะว่า มันจำเป็นต้องวิ่งครับ ดูอะหินมีแต่ใหญ่ๆเลยนี่ ดูอะหินมีแต่ใหญ่ๆเลยแหละดู เมื่อกี้เข้ามาก็ลื่นนะครับลื่นตรงนู้นนะนะตรงนู้นนะลื่นเข้ามาลื่นนิดนึงนิดหน่อยนะครับ ก็ดูโอ้โหหิน อันนี้กระบะแม่นะขนาดเป็นกระบะใหม่นะครับมันก็ โอ้ เฮ้ย โอ้โห ใหญ่นะครับใหญ่อันนี้ก็พอแล้วครับใส่ตัวแม่พอแล้ว ดูว่าหินไม่ได้ใหญ่เลยเนี่ยดู อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะครับ ต่อไปก็ตัวลูกนะครับ ใส่ตัวลูก แล้วก็เสพติดรถซิ่งนะครับเสพติดรถซิ่งมาตัวนี้มาด้วย <laughs> ก็โอ้ โอ้ ใหญ่มากครับใหญ่มากหิน โอ้ แล้วก็แต่กำลังใส่ลูกนะครับ ตัวลูกกระบะ อุ้ยโอ้ย โอ้ ตัวลูกครับน่ากลัวเพราะว่ามัน ตัวลูกกระบะมันผุมากกว่ากระบะตัวแม่นะครับ เดี๋ยวเทเสร็จเดี๋ยวผมจะรีวิวกระบะให้ดูอีกรอบนะครับ ดูอ่ะ หินใหญ่นะครับหินใหญ่ครับอันนี้หินใหญ่นี่เขาเอาไปทำเขื่อนนะครับ เออเอาไปปิดกั้นเขื่อนเดี๋ยวผมไปถ่ายเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูครับอยู่เขื่อน โอ้ ก็ใส่ประมาณหนึ่งตักแล้วครับอันนี้สองตักตักที่สองเดี๋ยวผมนับให้ดู สองตัก โอ้ ใส่ที่กระบะแทบพังครับ แต่เพราะว่าลูกนี่มันต้อง มีทะลุแน่นอนครับลูก เพราะว่าลูกมัน ว่ากระบะลูกมันอ่ะผุผุกับกระบะแม่ขนาดแม่ยังมีรอยรอยบุบเลยเมื่อกี้ทะลุไปอีกเมื่อกี้ ลูกมันก็ต้องมีแหละครับมันต้องมีแหละ โอ้ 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 ดูครับเศษหินเล็กๆมันกระเด็นกระดอนจน ก็ เสียวๆอยู่นะครับ ร้อนนะครับร้อนวันนี้ ร้อนมากครับสองสามวันที่ผ่านมาเมื่อกี้ ดู โอ้ดู ก็สามตักแล้วนะครับใช่ใช่ใช่สามแล้ว ใส่ประมาณ สี่ห้าตักนะครับ โอ้ โอ้ มันตักยากนะครับหินมันใหญ่ ตักยากมาก น่าอีกอีกตักหนึ่งนะครับ ไปครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่เทเลยนะครับ สมควรนะครับเพราะ มันเชะ เออ เออ่อนเลยนะครับเออ่อนถอยเออ่อนเลย โอ้ ไม่ได้ล็อกนะครับไม่ได้ล็อกลูก ก็เช่นเคยครับวันนี้อยู่กับแม็คคันเร่งจมครับก็วันนี้มาเทหินใหญ่นะครับวันนั้น วันนั้นเทหินเล็กนะครับ วันนี้เทหินใหญ่ นี่หินใหญ่ไม่หินใหญ่เลย คือเขาเอาไปทำเขื่อนนะครับ ร้อนครับร้อน อยู่พี่ไม้นะครับ เอออยู่พี่ไม้ครับตอนนี้ พี่ไม้ ก็แฉะนะครับเมื่อวานฝนตก เทแต่ละทีเนี่ยกระบะแทบแทบพังนะครับ เออ แฉะครับแฉะ เทแล้วครับเทแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โห ฟังแต่เสียงก็รู้แล้วครับโอ้ สุดจัด โอ้ หินใหญ่มากครับเนี่ยกระบะกระบะแทบพังเลยนะ โอ้ ต่อไปก็เทแม่นะครับเทแม่ต้องถอดลูกก่อน อะไรอ่ะ เสพติดรถซิ่งครับเสพติดรถซิ่ง ก็มึงลองลงมาดูอ่ะเดี๋ยวมึงจะรู้ ก็ถอดลูกนะครับถอดลูก ก็เทแม่ต่อไปนะครับก็เมื่อกี้ลูก ก็ถอดลูกเสร็จแล้วลูกก็เทไปโอ้โหมัน มัน เสียวมากนะครับเสียว หินมันใหญ่ครับ แล้วก็กระบะก็ พังหมดแล้ว กระบะของตัวลูกของตัวแม่ก็น่าจะทะลุครับเดี๋ยวผมไปจะรีวิวให้ดูครับอีกคลิปหนึ่ง โอ้หินใหญ่ครับถอยก็ ถอยก็น่ากลัวนะครับเดี๋ยวเหยียบหิน นั่นก็แมคโครครับโคมันสุครับ สอง พี ซี สองร้อย น่าจะเอาไปตักหินตักหินขึ้นข้างบน อ๋อใช่ครับตักหินขึ้นข้างบนแน่นอน เพราะว่า เออ โอ้ฟัง ฟังแต่เสียงนี่ก็โอ้โห น่ากลัวมาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดี
พอแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เอาแค่นี้ อู้อ่ะ
ฮะ
ลื่นเว้ยลื่น
ลืมอะไร
ลื่นลื่น
อ่าลื่นครับลื่นลื่นครับ
ลื่นนะ
ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่าช่อง
แม็คคันเร่งจม
เออไอ้นั่นไม่ต้องครับมันเยอะแล้วไอเซฟตี้เดซิ่งกับช่องผมนะช่องผมแจ่มแก๊สซิ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับ
ถ้าถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็คอยไปกดดูกันนะครับสามช่องเลยครับสี่ช่องด้วยวัยรุ่นช่วยได้ด้วย ก็
อู้
ครับสวัสดีครับ